แค่นี้เหรอ
น่ารักได้แค่เนี้ยปกติหล่อ หล่ออย่างเดียวอ่ะ <laughs> พอแล้วไอ้เหี้ยถ่ายเหี้ยอะไรเยอะ
ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องนี้นะมันมีประเด็น แค่เรานะไม่มีกันเองถ้าที่ก่อนหน้านี้เราเพิ่งดีกันเองก็คงเป็นเพราะว่าฉันนะไม่มีมันเองถ้าเกิดฉันรั้งเธอไว้จะจะอยู่ต่อไม่เป็นแค่คำถามไม่ได้จะมีประเด็นเพราะสำหรับฉันเธอนะไม่มีใครคล้ายแต่ในวันที่เธอนะหายก็เศร้าจริงว่าเซนเพราะในตอนเธอจะไปอ๋อ เธอเคยบอกกับฉันให้ออกไปเจออะไรที่ไม่ใช่เธอฉันนั้นมีความสุขแต่ฉันยังรักเธออยู่จะให้ไปเจอทำไมเพราะเวลาที่มันผ่านมันก็เดินจะไวฉันยังจำได้ทุกอย่างเลยว่าเดือนอะไรวันที่คบแล้วก็จากวันที่เธอตอบปัดแล้วจะให้ฉันไปจากเธอยังไงอยากเดินเข้าไปเบียดเธอชิปแต่ว่าเธอคงจะเหวี่ยงเบอร์นี้ไม่เคยคิดว่าจะเสี่ยงเธอทิ้งสมองฉันนั้นมันเกลียดเธอชิปตอนนั้นอยากจะลบเธอให้ออกแต่ว่าใจมันนั้นบอกไม่อยากเหยียบเบอร์ทิ้งครั้ง story ฉันได้ขึ้นหน้าเธอตลอดไม่ได้ทำให้ฉันเกลียดเดือนนี้ฉันก็รู้ไม่มีสิทธิ์จะไปตามคนคนที่เขาไม่รักอีกมันคงทำอะไรไม่ได้แต่เธอเลือกที่จะไปก็ต้องให้ต่อให้เจ็บไปอีกนานนมจากรู้จักดีกับเป็นคนไม่สนิทบทสนทนาที่เคยจีบพังลงไม่มีสิทธิ์เข้าไปเบียดเธอฉันไม่เกลียดเธอแต่ฉันโคตรเกลียดเดือนพฤศจิกายนจริงๆถ้าฉันเลือกลืมเธอได้ฉันคงเอาไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าฉันเมาแล้วฉันลืมเธอไปได้ใช่ฉันเองคงจะเมาไปแล้วตอนนี้ฉันคงจะไม่ดาวไปแล้วสมองฉันที่ตอนนี้มันชัดดาวไปแล้วสิ่งที่แย่ที่สุดคือฉันยังรักเธออยู่ตอนที่ฉันนั้นก็รู้ว่าตัวเธอนั้นลืมเราไปแล้วและฉันต้องทำยังไงต่อไปจากเธอละเซนความรู้สึกเธอทำไมเป็นไปจากเดิมละเซนข้อความเดิมๆไม่กลับมาละเซนตอนที่เธอบอกจะไปก็เศร้าเกินว่าเซนเพราะฉันยังคิดถึงเธอเหลือเกินว่าเซนไม่มีใครที่มันเหมือนเหมือนเธอว่าเซนจะได้ออกไปเจอคนมากมายที่คิดว่าแทนเธอได้แต่สุดท้ายก็ไม่เหมือนเธอว่าเซนเพราะความรู้สึกฉันเนี่ยมันของจริงตอนที่ฉันเสียเธอมันก็หลอนจริงฉันยังจำเสียงเธอแม้แต่ตอนเถียงเธอทั้งที่ฉันเสียเธอมาตั้งสองปีฉันก็อยากที่จะลืมพยายามหนีคนอื่นฉันจะไม่จำไม่ต้องการหลีฉันยังจำตอนที่เธอโบกมือแล้วก็ปรบมือวันที่ฉันไปแข่งกันวันกีฬาสีตอนที่ฉันได้เจอเธอแบบในวันนี้ฉันไม่เคยจำเธอแบบในวันทิ้งเธอน่ารักน่าชังตอนที่ใส่เสื้อบาฉันก่อนจะไปเดินแบบในวันวิทย์แต่ว่าในตอนนี้เธอจะกลอทิ้งหนังเรื่องรองรักหรือจะรองทิ้งตอนนั้นที่เราเคยคิดจะไปดูมันด้วยกันแต่สุดท้ายไม่ได้ทำเพราะไม่มีตอนนี้ที่เธอและฉันจะได้กอดกันอีกครั้งฉันคงนึกมันออกอีกละตอนที่เธอเคยมาบอกให้เราเดินกันไปต่อให้เราสองคนเดินกันไปต่ออีกครั้งแต่ว่าตอนนี้เธอคงไม่บอกอีกละฉันยังจำตอนเธอบอกกอดกันอีกนะฉันยังจำทุกๆอย่างมาตลอดคิดถึงเธอคนเมื่อก่อนอยากให้เธอกลับมาบอกอีกครั้งว่าเธอรักฉันมากเธอเคยขอโทษที่เธอแสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฉันนึกออกทุกอย่างแหละตอนฉันปากแตกแต่ก็บอกเธอว่าฉันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ฉันก็บอกดีที่สุดฉันไม่ชอบเด็กเท่าไหร่ความทรงจำนี้ยังอยู่ค่อยเก็บเล่าใหม่ถึงตอนเธอบอกว่าเธอจะไม่อยู่ฉันร้องไห้แบบไม่อยู่แต่ก็บอกเธอว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ถ้าให้ฉันพยายามมันคงยากกว่าเซนถ้าให้ฉันเป็นคนตามมันคงยากกว่าเซนอยากกอดเธอนานๆแต่ดันหายไปกับกาลเวลามันไม่เหมือนกับที่คาดคะเนอยากดึงเธอกลับมาแต่มันพลาดว่าเซนบอกว่าฉันไม่เคยจำฉันแค่อ้างว่าเซนทุกอย่างที่เธอนั้นทำฉันยังจำมาตลอดและที่ฉันอยากบอกคือฉันแม่งโคตรคิดถึงเธอมากว่าเซน